ทำยังไงให้ทุกๆวันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ ในทุกๆเช้าเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตคุณในวันนั้นจะเป็นยังไงสิ่งที่คุณห้ามทำในตอนเช้าสิ่งแรกเลยคือคุณห้ามจับโทรศัพท์เด็ดขาดถ้าเกิดคุณจับโทรศัพท์คุณเล่น Facebook หรือคุณเล่นโซเชียลไม่รู้ว่าคุณจะเจอข้อมูลหรือข่าวสารอะไรที่มันทำให้คุณจิตตกหรือทำให้คุณหัวเสีย1ชั่วโมงแรกของในทุกๆวันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในทุกๆเช้า1ชั่วโมงแรกที่ผมทำเลยอย่างแรกหลังจากผมตื่นนอนลืมตาขึ้นมาเลยผมนึกเลยว่าเป้าหมายของผมคืออะไรและผมนึกถึงผลลัพธ์ว่าถ้าเกิดผมสำเร็จแล้วเนี่ยผมจะเป็นยังไงผมจะมีความสุขแบบไหนผมนึกถึงมันซ้ำๆย้ำๆมันทำให้ผมมีสภาวะอารมณ์ที่ดีทำให้ผมมีพลังงานที่ดีแล้วมันเป็นการตอกย้ำทำให้ผมรู้ว่าเป้าหมายในชีวิตของผมคืออะไรในสิ่งที่2ที่ผมทำคือผมออกกำลังกายผมออกกำลังกายทำให้ร่างกายของผมได้สดชื่นตื่นตัวและ active ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีพลังงานที่ดีผมพร้อมที่จะลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสำเร็จตามเป้าหมายที่ผมตั้งใจเอาไว้อย่างที่3ที่ผมทำคือนั่งสมาธิทำให้เวลาเราทำงานอะไรต่างๆเราจะมีสมาธิที่ดีโฟกัสและจดจ่อกับงานจนมันสำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกคือ1ชั่วโมงแรกของทุกๆเช้าสำคัญมากคุณต้องทำแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขห้ามทำให้ตัวเองอารมณ์เสียหรือห้ามเสพข่าวสารอะไรที่ไม่ดีที่ทำให้คุณมีความรู้สึกที่ไม่ดีเด็ดขาดเลยเพราะ1ชั่วโมงแรกของทุกเช้ามันจะเป็นการกำหนดวันนั้นทั้งวันของคุณ ถ้าเกิดคุณทำตามที่ผมแนะนำนี้ ในวันนั้นทั้งวันจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ ผมเคแมนครับเด็กช่าง100 ล้าน